ও সুন্দরী, তোমার মনটা দিয়ে যাও, তাড়াতাড়ি এসে যাও।
เชียงใหม่มวยไทยยิมครับ นักมวยจากจังหวัดลำพูน
นี่มวยทุ่งหัวช้างครับพื้นเพ และมาอยู่กับอาจารย์สนิทนี่ติดสอยห้อยตามอาจารย์สนิทตั้งแต่ทุ่งหัวช้าง มาจนถึงที่นี่และตอนนี้ไปช่วยสาขาครับ ทีมงานเชียงใหม่มวยไทยที่เชียงใหม่หน้าวิไลเทคนิคครับ
นี่เขาบอกว่าความเก่านี่ดูทางด้านมุมแดง ต่อยมวยมาเยอะกว่า แต่สภาพจะสู้ความสดทางด้านมุมน้ำเงิน นักมวยจากเชียงดาวได้หรือเปล่า นั่นคือธนุพิษปอปรีชาครับ7 ไฟหลัง เขาบอกว่าต่อยแล้วสดจริงๆ นี่เคยต่อยกับทางด้านซุปเปอร์แบงค์เชียงใหม่มวยไทยยิม ผู้ที่ชนะคู่ที่ผ่านมาแล้วครับ แล้วคู่นี้ครับ เป็นยังไง โคเอกนำรายการศึกมวยไทยมวยมันรวมน้ำใจชาวหนองหนามคืนนี้ครับ กรรมการ จะพิจารณาทุกคู่นะครับสำหรับรางวัล คู่ดูเดือด ตอนนี้นี่เขาบอก แจ้งมาแล้วนะครับว่า คู่ดูเดือด จะได้คนละ500 บาท เราจะพิจารณาคู่นี้
ประมาณ 2-3 ยกครับ
3 ยกครับ
ถ้าไม่เดือดปามี่กับน้องนิวอย่าเพิ่งกลับ
ปามี่กับน้องนิวอย่าเพิ่งกลับคู่นี้จะพิจารณา3 ยก ดูเดือดไม่ดูเดือด ถ้าน้องนิวบอปุ๋ยกลับ รางวัลดูเดือดเดี๋ยวฝากผู้บรรยายครับ เพราะว่ามวยบอปุ๋ยคู่นี้ต่อยที่ผู้บรรยายอยู่ อ่ะยกหนึ่ง
ยกที่หนึ่งครับมวยคู่เอก คู่นี้ให้แถบดูแถบสีกางเกงนะครับ แถบสีขาวนั่นมุมแดงครับแถบสีแดงมุมน้ำเงิน
แต่แปลกใจนะ
แปลกเหมือนกันครับ
มวยรอบนอกมานี่ใส่กางเกงสีดำ แทบจะทุกคู่ เพราะว่ามันที่ขานสัก จะใส่แดงหรือว่าใส่น้ำเงิน สีอ่อนๆนี่บอกว่าต่อยบ่อยเกินซักไม่ทัน เลยต้องบอกว่าใส่กางเกงสีดำ ให้รู้เลยครับว่า ไม่ได้ซัก รางวัลดูเดือด ข้างละ500 บาท คู่ไหนดูเดือดรับไป พิจารณาจนถึงคู่นี้ครับคู่สุดท้ายคู่เอก จากพ่อกำนันประทินจากคู่เรืองกำนันตำบลหนองหนามนะครับ มีรางวัลอยู่ ต้องดูแล้วพิจารณา ว่าใครจะได้รับ ระหว่างแดงนั่นคือเพชรอัศวินน้ำเงินธนูพิษวันนี้จะพ้นพิษหรือว่าจะเป็นอัศวินมาขาวมาหรือเปล่า ขวานี่ดูน้ำเงินแต่ซ้ายนี่ดูทางด้านมุมแดงนะครับ
ธนูพิษจะแผลงโขกอัศวินหรือว่าอัศวินเพชรอัศวินจะหักธนูพิษครับ
ดูยากครับมวยคู่นี้ยิ่งนวมสีเดียวกันกางเกงสีเดียวกัน สูงต่ำดำขาวเท่ากัน ดูซ้ายกับขวาครับ ซ้ายแดงขวาน้ำเงิน อาวุธนำเนี่ยครับธนูพิษ ผลมาแล้ววางแข้งขวาก่อนอ้าวแต่ซ้าย แม่เพชรอัศวิน ก็บอกว่าวันนี้นี่รุ่นพี่ จะเผาสดหรือว่าสดนี่จะ หมดความเก่านี่ยังไงครับ มาแล้วนี่ ดูดีๆจังหวะที่ให้นะครับ เตะอย่าเผลอนะครับโดยเฉพาะหมวกกันน็อกจังหวะเตะสูงและต่อยหมัดมีมาตลอด จังหวะสูงเร็วหมดยกที่หนึ่ง หมดเวลาพี่เลี้ยงครับ อ่ะยกสองกันเอา ยกสองนำเพชรอัศวินกับธนูพิษ มาแล้ว เสียบไปได้ตีเอา ไล่แขนแล้วกำหน้าเสียบกำหน้าเสียบ ไล่แขนตี อ้าวหยุด หยุดแล้วกรรมการแยกครับ หยุดแล้วแยกแยกแล้วชกแล้วเดินหยุดแล้วนั่นธนูพิษมาแข้งเอาแต่เข้าซ้าย โอ้โหโดยเฉพาะหมวกกันน็อกหรือว่าต่อยหมัดไปแล้วนี่ต้องระวังนะครับ เดิน จังหวะไม่เจออาวุธแต่ ลื่นที่หน้าบ้านตัวเองครับ โอ้โหอย่างนี้ เขาบอกว่าเดาใจยากแล้วครับ แฟนมวยหรือว่ากองเชียร์นี่ตาสีจะชี้แดงหรือว่าตาแสงชี้น้ำเงินนี่เขาบอกว่าเดาใจยาก เดาใจยากแล้วครับ มายกสองอย่างนี้ต้องดูลึกๆหรือว่า ดูระยะไกลๆครับ ด่วนตัดสินใจหรือว่าดูมวยข้างเดียวนี่เขาบอกว่าดูไม่ได้จริงๆโดยเฉพาะมวยคู่เอกอย่างนี้ดูมวยข้างเดียวตัดสินใจเป็นใจข้างเดียวไม่ได้ครับ เสียงเปรี้ยงปังมานี่ครับซ้ายมาซ้ายมาเบิ้ลสองเตะหมัดนี้หมัดนี้เอา ไปต่อยมุมกลางธนูพิษเดิน โอ้โห ต่อยแล้ว เอาตีเข้า ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ แม่จังหวะล็อกเอฟไปติดเชือกนี่กรรมการเขาแยกครับ
พรชัย บนเวทีผู้ชี้ขาดคู่นี้ใช้กรรมการพรชัยดอกดวงครับ
กรรมการพรชัยดอกดวง โอ้โหดีหรือว่าเหนื่อยทั้งคู่เหนื่อยทั้งสามชายบนเวทีครับ ไม่ว่าจะเป็นเพชรอัศวินธนูพิษและก็กรรมการพรชัย โอ้โหทำหน้าที่แบบ ชนิดตรงไปตรงมา ลงแล้วเสียบอ้าวเสียบแล้วตีแย่ก่อนแย่ก่อน โอ้ปลายยกสองนะครับ ปลายยกสอง เขย่า ตีได้ไหม เอา เจอกด กรรมการเกะเอาไว้ครับ โอ้
ซ้ายครับถ้าเป็นสนามมวยช่องเจ็ดก็ 50,000แล้วครับเพชรนี้
เขาบอกว่าถวายแข้งซ้ายพยาค่ะ
โอ้ ย แล้วก็ ปานี่ครับขึ้นมาแล้วครับ
สุดท้ายครับมุมแดงครับ
เพชรอัศวินเชียงใหม่มวยไทยครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกธนูพิษก็หักธนูครับ
ในยกสองครับ
สำหรับเพชรอัศวิน แล้วก็
วันนี้
วันนี้
เขาบอกว่าอัศวินขี่ม้าขาวเข้าวินครับยกสอง
ก็ และในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญท่านพ่อกำนัน ประทินจักรเรืองครับกำนันตำบลหนองหนามให้เกียรติมอบรางวัลคู่มวยดูเดือดครับ